ปักกลดหมู่บ้านผีเฮี้ยน ด้วยเรื่องของตาทิพย์ที่มองเห็นสิ่งลี้ลับได้ พระ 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 เจริญพรโยมมีอะไรให้อาตมาช่วยไหม จู่ๆชายคนนั้นก็ตะโกนหวีดร้องขอความช่วยเหลือเหมือนร่างของตนเองกำลังโดนไฟไหม้
ข้าบอกแล้วไง นี่มันไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า
ร่างนั้นตวาดลั่น อยู่เบื้องหน้าหลวงพ่อ อยู่ในที่ของใครของมันเถอะโยม พวกเราแค่มาขออาศัยอยู่สักคืนหนึ่งเท่านั้นแหละ
นี่มันเป็นกรรมของพวกมัน นี่เป็นสิ่งที่พวกมันต้องชดใช้ ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะเข้ามายุ่ง